สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น vs ภรรยาคนไทยนะคะ รายการดีๆนะคะ ที่จะมอบความสุขนะคะ ที่เกี่ยวกับความรักนะคะ ระหว่างคุณนะคะ กับผู้ชายญี่ปุ่นนะคะ รวมไปถึงการแชร์ประสบการณ์ เทคนิคนะคะ แล้วก็เรื่องต่างๆนะคะ ที่เรียกว่าที่เกี่ยวข้องกับความรัก แล้วก็เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตนะคะ อันนี้อาจจะเหมารวมนิดนึงนะคะ ในส่วนของคลิปนี้ อี พี นี้นะคะ ช่องทางการติดตามอ้อมนะคะ ก็ search ได้เลยค่ะ เป็นภาษาไทยนะคะ ตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น vs ภรรยาคนไทยนะคะ ถ้าเจอแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดติดตามให้อ้อมหน่อยเนาะ แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับช่องอ้อมนะคะ ให้ช่วยแบบว่า เออ ดัน เรียกว่าคอนเทนต์ดีๆ ข้อมูลดีๆนะคะ ให้ ให้ได้ถึงทั่วถึงกันนะคะ แล้วก็ในส่วนอีกหนึ่งช่องทางนะคะ การติดตามก็คือ Facebook Fanpage นั่นเองนะคะ ก็ชื่อเหมือนเดียวกันกับ YouTube เลยค่ะนะคะ ก็สามารถเสิร์ชชื่อนะคะ แต่ว่าก็จะมีเรียกว่าเอาใจสำหรับคนที่อยากปรึกษาความรักส่วนตัวนะคะ ระหว่างคุณกับผู้ชายญี่ปุ่นนะคะ คุยกันแบบจับเข่าคุยกับอ้อมโดยตรงนะคะ แต่ว่าในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะเข้าไปดูที่ Facebook Fanpage ได้นะคะ ฝากกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้อ้อมด้วยนะคะ ก็ในส่วนแพ็กเกจจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ อ้อมแจ้งให้รับทราบก่อนเนาะนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้เนี่ย อ้อมจะนอกเรื่องจากความรักจะไม่ใช่ความรักละ คลิปนี้อ้อมจะมาพูดถึงว่าอยากเป็น YouTuber เนี่ยทำยังไงให้สำเร็จนะคะอ่าเอาเป็นว่าอ่าให้สำเร็จแบบเบื้องต้นก่อนละกันนะ ก็คืออย่างอ้อมเองอ้อมไม่ได้มองว่าเราสำเร็จเยอะมากมายเหมือนคนอื่นเขา อ้อมไม่เปรียบเทียบใคร แต่ว่าเราสำเร็จมากที่สุดในโลกของเราเอง ในมุมของเราเองนะคะ การที่จะเป็น YouTuber อ้อมเชื่อว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ค่อนข้างมาแรงในปัจจุบัน ในยุคปัจจุบัน เป็นอาชีพที่สามารถที่จะสร้างตัวตนได้ด้วยตัวเองนะคะ โดยที่ไม่ต้องออกไปจ้างใคร ไม่ต้องออกไปหาใคร ทุกคนสามารถก้าวจากศูนย์ เริ่มจากศูนย์ นับหนึ่งเหมือนกันได้หมดนะคะ เพียงแต่ว่าความสำเร็จจะเร็วหรือช้า มันขึ้นอยู่กับวิธีของแต่ละคนเนาะ บางคนอาจจะมีต้นทุนในการว่าจ้างนะคะ คนที่ทำคอนเทนต์หรือว่าการตัดต่อคลิปแต่แต่งคลิปอันนี้มันมีส่วนต่อการเรียกว่าที่จะทำให้เปิดมุมมองให้คนเข้ามาสนใจเยอะขึ้น อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะคะ แต่ YouTuber ทุกวันนี้ อ่าเรียกว่ามันคืออีกหนึ่งอาชีพที่มันสามารถสร้างรายได้ บางคนก็สามารถที่จะตั้งเนื้อตั้งตัวกับ YouTuber ได้เลย โดยที่ไม่ต้องออกไปทำงานที่บริษัทหรือข้างนอกนะคะ ยิ่งยุคปัจจุบันนี้ยิ่งสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ย เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ต้องหางานหรือว่ากิจกรรมพิเศษที่ทำอยู่ในบ้านได้ หรือว่าทำอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวได้ โดยที่ไม่ออกไป รบหรือว่าวุ่นวายกับเชื้อโรคข้างนอกนะคะ ในส่วนของ YouTuber ในความคิดอ้อมเนี่ย อ้อมจะมีอยู่เรียกว่าสี่ สี่ปัจจัยนะคะ สำคัญนะคะที่ สามารถทำให้สำเร็จเบื้องต้นได้ในมุมของ YouTuber เนาะ อย่างอ้อมเองอ้อมบอกไว้ก่อน อันนี้อ้อมแชร์จากประสบการณ์นะของอ้อมเนี่ยคือถ้าใครได้ติดตามอ้อมเมื่อเริ่มต้นเลยนะ คือ ใช้เวลาพอสมควรนะคะ กว่าจะมีคนติดตามได้ กว่าจะมีคนติดตามถึงหนึ่ง ห้าร้อยคนหรือว่า หนึ่งพัน คนเนี่ยอ้อมใช้เวลาประมาณสองปีกว่าๆนะสองปีกว่าๆอันนี้อ้อมแจ้งให้ทราบก่อนว่าอ้อมยืนหยัดด้วยตัวเอง ไม่มีการไปจ้างใครมาตัดต่อคลิป คลิปอ้อมทุกคลิป ไม่ได้ตัดต่อนะ นะ ก็จะมีบางคลิปที่น้อยมากที่แบบว่าคือบางทีมันเป็นช่วงจังหวะที่มันแบบ ต้องต่อต่อต่อกันนะคะแต่ว่าไม่มีการตัดทิ้งแน่นอนนะคะอย่างอ้อมเองส่วนใหญ่จะเป็นคลิปเรียวก็คือพูดผิดก็คือผิดไปอย่างนั้นแหละนะคะอ่าบางคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยใช่เหรอแค่ตั้งสองปีครึ่งมันเอาเวลาไปทำอะไรเยอะแยะอ้อมเลี้ยงลูกด้วยค่ะ อ้อมต้องดูแลคุณสามีด้วยแต่อ่า YouTuber เนี่ยก็คือเป็นอีกหนึ่งที่อ้อม ทดลองทำ ด้วยความคิดเห็นของสามีอ้อมเองเนาะ นะคะ นะคะก็คืออย่างที่อ้อมบอกคืออ้อมไม่ได้ปฏิเสธความคิดแต่ว่าอ้อมทดลองทำนะคะโอเคเข้าเรื่องเลยละกันอันนี้เรานอกเรื่องนะคะเข้าเรื่องก่อนนะคะทำยังไงให้สำเร็จนะทุกคนข้ามไปเลยนะคะหนึ่งก็คือ คุณจะต้องหาเรื่องที่คุณสนใจก่อน ทำไมต้องหาเรื่องที่สนใจเพราะว่า คุณจะได้อยู่กับมันนานๆเช่นคุณสนใจเรื่องการท่องเที่ยว ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการท่องเที่ยว หรือคุณสนใจเรื่องเกี่ยวกับการเงินการลงทุนนะคะ คุณสนใจเรื่องแบบนี้คือมันจะทำให้คุณอยู่กับมันได้ตลอดโดยที่ไม่เบื่อ นะคะอันนี้อันดับแรกหาสิ่งที่คุณสนใจก่อนถามตัวเองก่อน นะคะสองก็คือ ไม่ต้องใช้ทุนไม่ต้องลงทุน แค่ความคิด กับการกล้าแสดงออกมาพูดหน้ากล้องก็สามารถทำได้นะคืออย่ากลัวว่าเฮ้ยฉันเป็น YouTuber ฉันเห็นคนอื่นเขาลงโซเชียลเยอะแยะเขามารีวิวให้ฟังเนี่ยมันจะต้องมีกล้องที่ราคาแพงๆจะต้องไปสถานที่ที่มันแพงๆโรงแรมแพงๆหรือว่าจะต้องแบบว่าเออมีแหล่งข้อมูลการลงทุนที่มันหนักๆหนาๆนะต้องเชิญคนที่เป็น special coach จริงๆมามาพูดคุยเออไม่ต้องขนาดนั้นเราเรายังไม่ได้สำเร็จถึงขนาดนั้น ถ้าคุณคิดแบบนั้น ถ้าอ้อมก็คิดแบบนั้นนะ คือเรากลัวตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าคิด คิดแต่ว่าอะอย่างอ้อมเองนะ คืออ้อมไม่ใช้การลง อ้อมไม่ได้ลงทุนด้วยเงินนะคะ แต่ว่าอ้อมมาพูดถึงอ้อมลงทุนด้วยความคิด ลงทุนด้วยการเรียนรู้นะคะ นะคะ และการกล้าแสดงออกที่จะมาพูดคุยกับทุกคนนะคะ อ้อมเสียแค่ค่าไฟเฉยๆ อ่ะโอเค โทรศัพท์ก็เป็นส่วนตัวเนาะ เสียแค่ขาตั้งกล้องกับไฟสอง แค่นั้นเองนะคะ ไฟไลฟ์เนี่ยแค่นี้ ส่วนการลงทุนอย่างอื่น อ้อม อ้อมไม่ได้จ้างใครมาตัดต่อคลิปเลย อ้อมไม่ได้ ไม่ได้จ้างใครมาทำปกเลย แล้ว เอ่อ เรียกว่า YouTube อะค่ะ อย่างอ้อมเป็นคนเช็คยังไง อันนี้สามีอ้อมเป็นคนเช็คหมดเลยนะคะ Analytics อะไรอย่างเงี้ย คือแบบเป็นคนเช็คหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย คือต้องทำความเข้าใจตรงนี้คือไม่ต้องลงทุนก็เริ่มได้นะ อย่าเพิ่งกลัวนะคะ ข้อที่สามก็คือพยายามหมั่นอัพคลิปบ่อยๆ ลงเป็นประจำนะคะ ก็คือถ้าคลิปเรามัน มันใช้ระยะเวลาในการทำที่แบบนานหน่อย อาจจะสองวันสามวันได้หนึ่งคลิปเนี้ย คือทุก ทุกสัปดาห์ก็สัปดาห์ละหนึ่งคลิป หรือสองคลิป หรือสามคลิปก็ได้ หรือจะทุกๆวันก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความยากง่ายของคอนเทนต์ที่แต่ละคนทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าขาดหายเนาะ ถ้าคุณขาดหายเมื่อไหร่การมองเห็นจาก YouTube มันจะถูกลดลงไปเรื่อยๆนะคะ พอลดลงลดลงไปปุ๊บแน่นอนการติดตามของคนมันก็จะลดน้อยลง เหมือนมันเริ่มการปิดการมองเห็นมันน้อยลงอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายิ่งอัพบ่อยๆนะคะ มัน YouTube มันจะเริ่มเปิดการมองเห็นเราชัดขึ้นชัดขึ้นเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมอัพบ่อยๆนะ มีหลายคนที่แบบไม่ใช่หลายคนอ้อมเองแหละตั้งใจตอนแรก แต่พอแบบนึกออกไหมมันพอมันนานเป็นปีปุ๊บ คนติดตามมันน้อยอะหลักร้อยเอง บางทีไม่ถึงสองร้อยเหนื่อยเหนื่อยรู้สึกท้อ แน่นอนต้องมีการท้อค่ะ พอท้อปุ๊บอ้อมท้ออ้อมอ่าเรียกว่าอ้อมห่างไปประมาณสักหลายเดือนอยู่ สามสี่ เดือน แล้วก็สามีอ้อมก็มา refresh ความคิดอีกรอบหนึ่งก็เลยตั้งใจใหม่หลังจากนั้นก็เนี่ยค่ะมาถึงทุกวันนี้เลยนะคะ ข้อที่สี่ข้อสุดท้ายก็ข้อสุดท้ายสุดท้ายก็คือ พยายามเช็ค keyword keyword เอส อี โอ keyword ที่ใช้ใน Google ว่าเวลาแต่ละคนเขา search หาชื่อเนี่ยเขา search หาด้วยคำว่าอะไรเนาะเอาเอา keyword ตรงนั้นอะมาตั้งเป็นหัวข้อคอนเทนต์ของเรานะคะ แล้วอย่าลืมการใส่แท็กด้วย เพราะมันเป็นการเปิดการมองเห็นของเราในช่องทาง Google เวลาคน search ดูนะ คนก็จะติดแบบเออมันจะติดช่องเราไปด้วย แล้วมันก็จะทำให้ทุกคนอะหลั่งไหลเข้ามาหาช่องคุณได้เยอะขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสี่ข้อนี้ก็สามารถเป็นคนสำเร็จ เบื้องต้นของ YouTuber ได้ นะ คือเราไม่จำเป็นต้องไปแข่งใครเขา เนาะอาชีพนี้ต้องแข่งกับตัวเอง นะคะ ทุกคนมีพรสวรรค์ที่แตกต่างกัน เนาะทุกคนอาจจะมีความสามารถที่พิเศษ บางคนชอบร้องเพลง นะคะ ก็ อาจจะร้องเพลงให้ทุกคนเข้ามาฟัง นะคะ เดี๋ยวนี้ช่องทางการติดตาม มีเยอะแยะค่ะ ที่จะแบบมาในลักษณะแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ นะคะ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่อ้อมอยากให้ทุกคนท้อได้นะกับยู YouTube อะ YouTuber อะท้อได้ แต่อย่าเพิ่งถอยเหมือนอ้อมนะคะ ทุกวันนี้ก็คนติดตามช่องอ้อมก็ประมาณ ห้าพัน กว่าคนนะคะ หวังว่าจะครบ หนึ่งหมื่น คนในเร็วๆนี้นะคะ ก็มีทั้งแบบว่าชื่นชมนะคะ ยินดีนะคะ แล้วก็ด่าก็มีนะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วที่ด่าเนี่ยจะเป็นคลิปที่แรกๆค่ะ แรกๆที่แบบว่าอ้อมยังไม่ได้ ถนัดเรื่องการคุยมากสักเท่าไหร่นะคะ ก็คืออาจจะไม่ได้แบบเป๊ะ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 มากอะไรเท่าไหร่เงี้ย อาจจะโดนด่าจากตรงนั้นก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราเกิดขึ้นมาจากโซเชียลมีเดียเนาะ นะคะ เราเกิดขึ้นมาจากตรงนี้ เพราะฉะนั้นมันย่อมย่อมเป็นจุดที่คนเขา ตั้งตั้งแง่อยู่แล้วว่า เขาจะมองเราไปในมุมไหนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องแบบยอมรับในสิ่งนี้ เพราะว่าเรากลายเป็นส่วนหนึ่งของบุคคลสาธารณะในด้านนี้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นอยากให้คุณยอมรับในจุดนี้ด้วย อ้อมก็พยายามบอกตัวเองด้วยนะ แบบเวลาคนมาคอมเมนต์แบบในทางลบๆ อ้อมอย่าหงุดหงิด อ้อมอย่าโมโหอะไรเงี้ย คือ อ่าทุกคนโดนด่ากันหมดอะค่ะ ใครที่เป็น YouTuber มีทั้งโดนว่า มีทั้งโดนชม โดนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะ เรียกว่านานาจิตตังนะคะ หลายคนหลายความคิดนะคะ อย่าเอาความคิดของอื่นมาตัดสิน มาตัดสินชีวิตของเราเองนะคะ เราทำของเราให้ดีที่สุดนะคะ ก็ถ้าเขาชอบเขาก็ติดตามเรา แต่ถ้าเขารู้สึกเขาไม่ชอบ เขาแค่ติดตามคนอื่นก็แค่นั้น ก็คือมันก็เป็นเรื่องง่ายๆในชีวิตแค่นี้นะคะ โอเค ก็คลิปนี้เอาเป็นว่ามาให้กำลังใจกันละกันสำหรับคนที่อยากเริ่มทำ YouTuber นะคะ ไม่รู้จะทำช่องทางไหนก็เอ่อเรียกว่าลองลองลองขยับแข้งขยับขากันดูนะคะ อ้อมเชื่อว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางถ้าคุณตั้งใจทำเนี่ย มันจะสามารถพาพาคุณอะไปสู่จุดที่มันสูงสุด แล้วก็ สร้างเนื้อสร้างตัวกับช่องนี้ได้ แต่ว่าตอนนี้อ้อมก็ยังสร้างเนื้อสร้างตัวกับอันนี้ยังไม่ค่อยได้นะคะ แต่ว่า อ้อมยังมีความมั่นใจเชื่อมั่นนะคะ ถ้าคนตั้งใจทำจริงมันทำได้อยู่แล้วนะคะ เยอะแยะมากมายคนที่ทำทำได้ เพียงแต่ว่าของอ้อมเองคือมันก็จะมีอุปสรรคคือมันต้องแบบดูแลลูกด้วยดูแลนู่นนี่นั่น คือมันมีหลายอย่างที่ต้องดูแล เพราะฉะนั้นอ้อมอาจจะยังไม่ได้เต็มที่จุดนี้นะคะ อ้อมก็เลยอยากให้คนที่ฟังเนี่ยเต็มที่กับจุดนี้ให้มากที่สุดนะคะ โอเคเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทิ้งท้ายไว้เท่านี้นะคะ ก็ ให้กำลังใจกันละกันนะคะ อ้อมให้กำลังใจคุณ คุณก็ให้กำลังใจอ้อมด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อ้อมด้วยเนาะ เป็นกำลังใจให้อ้อมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ